นี่ก็ดูลำบากมาก ขอให้หัวมึงหม่งเหรอ
เนี่ยตรงจุดเนี้ยต้องระวังนะทุกคนเนี่ยผมสูงประมาณเนี้ยถ้ามาแบบมันต้องก้มนิดนึงนะ
หัดเถอะ
อันนี้ของ Uniqlo ของใหม่เลยป้ายยังไม่แกะเลย Uniqlo ไซส์ XL อุ้ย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 
มีงูเหรอ
จริงๆนะอยากให้บ้านนะเป็นแบบนี้เลยนะเว้ยแม่งโคตรมีความสุขอะถ้าเป็นแบบนี้
D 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 DJ AE.
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาไปชินจูกุเอาท์เลทนะฮะ จะพาไปดูเสื้อผ้าขีดละ 39 บาทจาก Korea baby ว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะฮะ แล้วมันจะได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกัน Let's get it
DJ AE.
Money.
Money.
They took my money.
Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money.
DJ AE.
หยิบตะกร้าก่อน เอาสีอะไร สีอะไรก็มือ
สีอะไรก็ไม่พอหรอกนะ แล้วมือเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเหี้ยมือเจ็บอยู่ลืมต้น แต่ว่า
เดินดูก่อนก็ได้ยังไม่ต้องหยิบก็ได้ค่ะเขาไม่ว่า
ได้อยู่ไหม นะ
มันตัวเล็กเปล่า
มันเบามาก น่าจะไม่กี่บาทไม่ขีดละ39นี่น่าจะประมาณขีดหนึ่ง
น่าจะอยู่นี่ประมาณ8 ชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ยเท่อะผมชอบอะตัวนี้ดีอะ เฮ้ยโอเคปะ
สวยทุกตัวละค่ะ คิดว่ามีแสนหมดแสนมีล้านหมดล้านน่ะ น่าจะยืนถ่ายอยู่ประมาณ300 ชั่วโมง นี่แค่มุมแรกก็นานขนาดนี้แล้ว ก็ไม่รู้ว่า ใช้ชีวิตอยู่ในนี้อีกกี่ชั่วโมงนะคะ ปกติเขาก็จะดูทุกตัวทุกซอกอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วราวยาวขนาดนี้ก็ น่าจะอยู่ถึง4 ทุ่มตอนนี้
อันนี้เหมือนจะเป็นของผู้หญิง
ของผู้หญิงก็ไม่ต้องไปดูไปดูอันอื่นไป เสียเวลาค่ะ
<laughs> เอาจริงเว้ยที่เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบของมือสองจากต่างประเทศอะเราก็มาคัดเอา ขายเป็นขีดขีดละ39
อืม เสื้อหรือเงาะ
คือมันเยอะมากเว้ยแล้วก็ต้องค่อยๆรื้อหน่อยนะมาที่นี่ก็อย่างน้อยก็ต้องมีเวลา 2-3 ชั่วโมงนะ
ป๊าด
นี่จะคริสต์มาสแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหมจะคริสต์มาสเอ้ยมีหมวกด้วย
อืม ก็คือวันๆไม่ต้องไปไหนนะคะก็อยู่ร้านเสื้อผ้าก็จะถูกใจคุณชายเป็นพิเศษ
เดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่าไม่น่าหายไปไหนหรอก
อืมไม่มีใครเขาขโมยหรอก
จริงๆนะอยากให้บ้านนะเป็นแบบนี้เลยนะเว้ยแม่งโคตรมีความสุขอะถ้าเป็นแบบนี้ ดูอย่างตัวนี้ดิ ป้ายยังอยู่เลยอะเห็นปะ คือบางอันมันเป็นของใหม่นะเว้ยไม่ใช่ของมือสอง อุ้ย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 
มีงูเหรอ
มีของอยู่ข้างในตกใจเลย
อ้าวของมือสองไงก็ต้องมีของลืมหลงเหลือกันบ้าง
อันนี้ของ Uniqlo ของใหม่เลยป้ายยังไม่แกะเลย
อืม นอนรอได้ก็จะนอนรอนะคะตรงนี้
เราได้ reference จากสนามกอล์ฟนะฮะทำเป็นเสื้อ
Money. They took my money.
Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money.
Uniqlo ไซส์ XL
Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money.
Let's get money, mother. Get money. Get money, mother.
ระวังหัวนะ เราดูจะโขกไหม
โหนี่ถ้าชนไปนี่ฮาเลยนะเมื่อกี้
เออ เอาสา
Let's get money, mother. Get money. Get money, mother.
เนี่ยเวลาใครไปต่างประเทศนะ เนี่ยผมว่ามาซื้ออย่างเงี้ยคุ้ม พวกแบบเสื้อคลุมแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยเพียบ
นี่ก็ดูลำบากมาก ขอให้หัวมึงโหม่งเหอะ
เนี่ยตรงจุดเนี้ยต้องระวังนะทุกคนเนี่ยผมสูงประมาณเนี้ยถ้ามาแบบต้องก้มนิดนึง
หัดเถอะ
เฮ้ยเก๋านะ
โอ้ยเหี้ย
นั่น
แม่ง
มอง
<laughs> เลว
Let's get money, mother. Get money. Get money, mother. Get.
พาไปชั่งกันว่าที่ผมเอามาหนักกี่ขีดแล้วอย่าคำนวณเงิน
Let's get money, mother.
อันนี้คืออะไรอะคะ
ที่ชั่ง
ช่างอะไรอะคะ
ไงว่ามันกี่บาทนี่ตัวนี้191 บาท
เขาจะชั่งแล้วก็คำนวณราคาให้
74 บาทนี่เสื้อตัวที่ฉันชอบมาก
137 บาท 131 บาท
DJ A.E.
โอ้ ยังเหนื่อยเลยครับเพื่อนๆนะฮะใครว่างๆที่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับบอกว่ามีเวลาอยากเดินเช็คของอยากเดินช้อปปิ้งนี่ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะฮะที่เป็นแบบชินจูกุเอาท์เลทฮะติดแอร์นะครับก็ลองหา search อินเทอร์เน็ตดูนะฮะใกล้สาขาไหนก็ลองไปกันดูนะครับขีดละ39 บาทนะครับเพื่อนๆลองไปเดินเล่นดูกันก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากกดกระดิ่งฝากกด subscribe กุ้งกุ้งมาคุยกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ